อ่าปุ่มกด ปุ่มกดใช้ได้ทุกปุ่ม ปุ่มไฟ ปุ่ม นี่ เครื่องสวย อุปกรณ์ ตามนี้ แต่แบตเสื่อมตีแบตเสื่อม กดส่งไม่ได้นะครับ เพราะว่าแบตเสื่อมกดส่งระดับ นี่นี่ อันนี้สองโลเพิ่งชาร์จนะดับแล้ว ติดแบตเสื่อม แทนชาร์จ ปี ซี สามห้า เดิมๆ และธรรมชาติของ สองจี ก็ต้องขยับนะครับ ต้องขยับ ถ้าไฟติดแล้วก็ปล่อย สภาพสวย นี่มีเสา เสาเดิมๆด้วย นี่ถอดออกมา สวยงามนะครับ เดิมๆ สภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ข้างหลังยังดำๆอยู่เลย ไม่ได้ทำสีนะครับ เดิมๆ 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 สวยงาม สวยงามมาก อันนี้ก็เดิมๆ ไม่แตกนะครับ รอยร้าวนิดนึง ร้าวนิดนึง หยอดกาว กาวร้อนไว้นี่ มีทะเบียนอยู่แต่เป็น ทะเบียนสมัครเล่น แต่ไม่ว่างครับ ทะเบียนไม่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 ว่าง แค่นี้นะครับ อยู่มุมกว้างๆไกลๆ ถ้าใกล้ก็มัน จะไม่ชัดเท่าไหร่ อันนี้ฝาหน้าก็ยังดีๆใสๆสวยๆอยู่เลยนะครับ
ว่าจะบอกเขาไปเบิ่งเครื่องซักผ้าให้
นี่ นี่สวยงามนะครับ
เปิดน้ำแล้วอันน้ำบ่อันไหล
ตอนชาร์จ ปึ๊บ นี่ ธรรมชาติ ธรรมชาติของ สองจี นะครับ เป็นอย่างนี้แหละ ต้องขยับขยับ บางทีก็ใช้อะไรมาดันไว้ข้างหลัง อืม เป็นอย่างนี้แหละครับ ที่ใช้มา เป็นธรรมชาติของเขานะครับ
บ่ได้ซักแค่สามมื้อนั่นแหม
นี่ ถ้าอยู่ลักษณะนี้ก็จะอยู่ดี ต้องใช้อะไรมาจิ้ม มาจิ้มฟัน มาจิ้มข้างหลังนะครับ ธรรมชาติของ สองจี เป็นอย่างนี้แหละครับ ถ้าวางถูกจังหวะก็ นี่ถ้าองศาได้ก็พอดี